ปุ้มปุ้ย พรรณทิพาโพสต์ประโยคเดียวหลังประชุมสภาเสร็จคนกดไลค์ 70,000 ปุ้มปุ้ย พรรณทิพาได้ออกมาโพสต์ข้อความหลังเสร็จสิ้นการประชุมสภาผลโหวตการลงคะแนน 395 เสียงที่เห็นว่าชื่อของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลไม่สามารถนำกลับมาโหวตรอบสองได้ วันที่ 19 กรกฎาคมภายหลังศาลรัฐธรรมนูญมีมติเอกฉันท์รับคำร้องกรณีหุ้นสื่อไอทีวีของพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลและมีมติตามเสียงข้างมาก 7-2 มีคำสั่งให้พิธาหยุดปฏิบัติหน้าที่สสตั้งแต่วันนี้จนกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยและผลโหวตการลงคะแนน 395 เสียงที่เห็นว่าชื่อของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลไม่สามารถนำกลับมาโหวตรอบสองได้หลังจากจบการประชุมสภาเมื่อวันที่ 19 กรกฎาคมที่ผ่านมานั้นในโลกโซเชียลก็มีการแชร์โพสต์ข้อความมากมายหนึ่งในนั้นก็คือปุ้มปุ้ย พรรณทิพาที่ได้ออกมาโพสต์ข้อความโดยระบุว่าเมื่อเวลานั้นมาถึงต่อให้เคยโกงมาทั้งชีวิตก็โกงความตายไม่ได้หลังจากที่โพสต์ลงไปก็ได้มีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายเช่นได้ใจมากแม่เห็นชอบมากๆค่ะเห็นชอบค่ะไม่ผิดหวังจริงๆจริงค่ะคิดแบบนี้เหมือนกันเป็นต้น